แฟสกัส ฮู้
โอ
ฮู
้
้
โอ้
เฮ้ยสวัสดีลีโอ
ฮ่าฮ่า
ไอ้ชนเลยนี่เนี่ย
เออ นายทำอะไรของนายอ่ะเห็นไหมมันไม่
ไอ้ เออฉันจะปาระเบิดใส่นายไง
นั่นเฮ้ย เฮ้ยไม่อย่านะอย่าทำงั้นนายต้องแพ้นะไปอย่าอย่า
ฮะฉันไม่สน บูม
เออเออ ไม
เอ้ยไม่เอ้ยลีโอมาริโอมันบ้าไปแล้วฉันต้องตายแน่ๆฉันต้องตายแน่ๆฉันเหมือนกัน
่
เออฮะฉันกำลังจะไปหาพวกนายแล้วรอฉันอยู่นะเส้นชัย สวัสดี
ฉันจะนำฉันต้องชนะ
อึบตายเลย มาริโอมันบ้าไปแล้วมาริโอมันบ้าไปแล้วมันฆ่าทุกคนที่เล่นเกมนี้
เฮ้ยอย่ากินงั้นพวกเราต้องชนะ
ฉันมาแล้วอย่าฉันต้องชนะฉันต้องชนะคนเดียวฉันต้องชนะ อย่า ฉันต้องชนะ ตายซะพวกนาย แปด อ้าอ้าเจ็บอ้า อ้า เฮ้ย เฮ้ยได้กล้วย เตรียมตัวยัดตูดนายได้แล้ว ตาย ตายซะตายตาย แจกเออเออเออ เออ ไม่มาริโอ อย่ามาอย่ามา ฟูริโอฉันมาแล้ว ฉันกำลังจะไปหานาย ครับ เฮ้ยอย่านะอย่านะ โอ้ย
เฮ้ยมาริโอนายทำอะไรอ่ะ
มาริโอ ฉันจะมาฆ่านายไงฉันต้องชนะคนเดียวนี่แน่
อ่ะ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 อย่าหยุดอ่ะ
ตายซะ อ้าว
เออ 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 โอ้ได้แล้วฉันได้โซนิกมาไปแล้ว ฉันจะเอาโซนิก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ว้าอ้า อ้า เอ้ยเอ้ยมาริโอหยุดได้แล้วนะเกมนี้เป็นแค่เกม ฉันไม่ได้คิดว่าเป็นเกมฉันคิดว่าเป็นการต่อสู้เออ
มาริโอ
เอ้ยเจ็บเคโทษเอ้ย fuck you เฮ้ยฉันต้องชนะคนเดียวเหลือแค่นายคนเดียวแล้วใช่ไหมเอาหัวไป เอ้ย ฉันเอาปืนกลมาแล้วยิงมัน นี่ตายไปแล้วเอ้ยแม็กหมดช่างมัน ไปแล้ววู้ เอ้ย อ้าเด็กของแม่งงับกินแย่กูตัวใหญ่ขึ้นแล้ว ย่าเกโทษมาสู้กันเลยสิย่า
เฮ้ยเอ๊ะแล้วมันเอ้ยสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมจ้าโอ้
เอ้ยอ้า
จ้าจ้า
ไม
สี่เหลี่ยม
่
จ้า